ท่านอาจจะจัดลำดับของท่านไว้แล้วนะครับ ว่าท่านใดจะยื่นสมัครคนแรกของทีมนะครับ ก็ไล่คนที่1คนที่2คนที่3ลงไปเลยนะครับ ตามลำดับนะครับ โดย ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนะครับ โต๊ะจะอยู่ทางด้านซ้ายโต๊ะไว้แล้วนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านลงสมัคร ตามลำดับ ก่อนหลังได้เลยนะครับ จัดเก้าอี้ไว้ให้แล้วนะครับ เวลาใช้นาฬิกากลางสีขาวที่อยู่ที่เสาเต็นท์ด้านฝั่ง ลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีการบันทึกนะครับว่าตกลงแต่ละท่านเนี่ยตกลงว่าจะเป็นผู้ยื่นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากประกาศแล้วทางเทศบาลก็จะแจ้งไปให้ท่านทราบนะครับ ว่ามีประกาศเพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะครับ ก็ตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ และพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับ ถือว่าผู้ที่มาก่อนเวลา 8:30 น.
ก็ผมก็ขอชื่นชมยินดีนะครับกับทุกท่านที่ได้มีจิตอาสานะครับ เข้ามาเพื่อเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นนะครับ การเมืองท้องถิ่นของเราได้ห่างเหินในเรื่องของการเลือกตั้งมาประมาณ10 กว่าปีนะครับ ก็เพิ่งได้รับการเห็นชอบนะครับจากรัฐบาล แล้วก็กกต.นะครับให้จังหวัดและก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อ 20 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ต่อมาก็ถึงคิวของเทศบาลนะครับ ทั่วประเทศที่ให้มีการเลือกตั้งพร้อมกันนะครับ ในการ ไม่อยากเป็นผู้แพ้นะครับ กับทุกท่านก็อยากเป็นผู้ชนะ เพราะว่าการเข้าสู่ ในการที่จะเป็นผู้มีชัยในการเลือกตั้งเนี่ยก็หมายความว่า ของคอหงส์นะครับ ท่านจะเข้ามาสู่ในการบริหารจัดการงบประมาณนะครับปีประมาณ300 ล้านนะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย300 กว่าชีวิตนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับของคอหงส์ที่ท่านจะต้องมาดูแลนะครับ ประมาณ 45,000 คน
เช่นเดียวกันนะครับที่ กับทุกๆท่านนะครับ ที่มาสมัครในวันนี้ที่มีจิตอาสาในการ เข้ามา ดูแลบ้านเมือง นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับว่าการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ที่จะให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และเที่ยงธรรม ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เสียงบประมาณ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผิดกติกาแล้วเนี่ยนะครับ ใบเหลืองใบแดง สุดท้าย กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ เป็นกฎหมาย อาญาฉบับหนึ่งนะครับ ก็คือ มีโทษ
นะคะ เรื่องที่อยากจะคุยวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะคะ ซึ่งทางกกตจัดให้กับ ชี้แจงให้กับทางท่านผู้สมัครทุกท่านนะคะ ในวันที่ 17 ใช่ไหมคะ 17 ที่โรงแรม หาดใหญ่พาราไดซ์นะคะ งานสืบสวนสอบสวนนะคะ จะมาชี้แจงในเรื่องของ กฎหมายนะคะ ข้อห้ามการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ ซึ่ง ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ถ้าหากว่า ไม่แน่ใจตรงจุดไหนนะคะ ก็ก่อนที่จะถึงวันสมานฉันท์เนี่ยก็สามารถโทรไปสอบถามทางกลุ่มงานสืบ
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองคอหงส์ แล้วก็ผู้แทนของ กกต.จังหวัดสงขลา ว่าที่ผู้สมัครท่านนายกเทศมนตรีทั้งสองทีมรวมถึงท่าน ผู้สมัครของสมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองทีมตลอดถึง เจ้าหน้าที่กำลังใจในการสมัคร การเลือกตั้งในครั้งนี้ กับผม นายชวนบริรักษ์ปลัดเทศบาลเมืองคอหงส์ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองคอหงส์ ก็ตามที่คณะรัฐมนตรีได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งเทศบาลเมื่อวันที่ 12 มกราคมก็คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและก็นายกเทศมนตรีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วก็ทาง เทศบาลซึ่งกับผมในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองคอหงส์ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกลูกทีมก็ทุกเขตก็จะได้หมายเลข1 ถึง 6 ทุกทีมนะครับยกเว้นถ้าเอกสารไม่ถูกต้องต้องขยับขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ว่าตรงนั้นเป็นไปตามระเบียบนะครับถ้าเกิดใครยื่นเอกสารมันไม่ครบเนี่ยก็ต้องขยับเลื่อนลำดับนะเพราะเราจะออกเลขก่อนตามนั้นไม่ได้ตรงนี้ก็เป็นไปตามระเบียบของกฎหมายนะครับตรงนี้
ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการจับ ท่านปลัดในฐานะผอ.ท้องถิ่นนะครับจะเป็นผู้จับนะครับได้มาลูกแรกนะครับใบแรก นะครับขอเชิญ สักขีพยานหน่อยไหมครับมาดูนะครับ เชิญท่านผู้แทน กกต.จังหวัดและท่านประธานกกต.นะครับ
นายทวีศักดิ์ทวีรัตน์มีสิทธิ์จับลำดับเลขก่อนนะครับ นายเขียนจินวงศ์จับลำดับที่2นะครับ
เลข2ไป นะครับ ก็พับใส่ลูกไข่ไว้นะครับเพื่อที่จะ ให้ทางผู้สมัครได้ขึ้นไปจับสลากครับ โอเคนะครับครับก็เข้าสู่กระบวนการการจับสลากเพื่อได้หมายเลขนะครับ ก็ลำดับที่1นะครับเรียนเชิญคุณทวีศักดิ์ทวีรัตน์นะครับได้ขึ้นจับสลากนะครับเป็นท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับให้เดี๋ยวรอเปิดพร้อมกันไหมหรือว่า รอเปิดพร้อมกันเดี๋ยวให้ทางผู้สมัครได้เปิดเองอีกท่านหนึ่งเรียนเชิญท่านเขียนจินวงศ์ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญเปิดสลากพร้อมกันนะครับจะได้ทราบว่าท่านใดได้หมายเลขใดนะครับ เรียนเชิญครับ โดยมีท่านปลัดท่านเป็นสักขีพยานอยู่ข้างบนแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับครับก็ตรงนี้ก็ขออนุญาตให้ทางผู้ที่จับสลากได้เปิดหมายเลขดูเลยนะครับว่าแต่ละท่านได้หมายเลขใดนะครับ
ครับ ท่านทวีศักดิ์ทวีรัตน์ได้หมายเลข1นะครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะครับที่ได้หมายเลขลำดับการยื่นแล้วนะครับก็สรุปว่าครับและท่านเขียนจินวงศ์นะครับได้หมายเลข2นะครับเป็นลำดับการยื่นเพราะฉะนั้นในส่วนได้หมายเลข1นะครับเพราะลูกทีมของท่านก็จะเป็นเลข1ถึง6นะครับ ส่วนของท่านเขียนจินวงศ์นะครับได้หมายเลข2เพราะลูกทีมก็จะเป็น7ถึง12 2ไป นะครับ ก็พับใส่ลูกไข่ไว้นะครับเพื่อที่จะ ให้ทางผู้สมัครได้ขึ้นไปจับสลากครับ โอเคนะครับครับก็เข้าสู่กระบวนการการจับสลากเพื่อได้หมายเลขนะครับ ก็ลำดับที่1นะครับเรียนเชิญคุณทวีศักดิ์ทวีรัตน์นะครับได้ขึ้นจับสลากนะครับเป็นท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับให้เดี๋ยวรอเปิดพร้อมกันไหมหรือว่า รอเปิดพร้อมกันเดี๋ยวให้ทางผู้สมัครได้เปิดเองอีกท่านหนึ่งเรียนเชิญท่านเขียนจินวงศ์ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญเปิดสลากพร้อมกันนะครับจะได้ทราบว่าท่านใดได้หมายเลขใดนะครับ เรียนเชิญครับ โดยมีท่านปลัดท่านเป็นสักขีพยานอยู่ข้างบนแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับครับก็ตรงนี้ก็ขออนุญาตให้ทางผู้ที่จับสลากได้เปิดหมายเลขดูเลยนะครับว่าแต่ละท่านได้หมายเลขใดนะครับ
ครับ ท่านทวีศักดิ์ทวีรัตน์ได้หมายเลข1นะครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะครับที่ได้หมายเลขลำดับการยื่นแล้วนะครับก็สรุปว่า และท่านเขียนจินวงศ์นะครับได้หมายเลข2นะครับเป็นลำดับการยื่นเพราะฉะนั้นในส่วนได้หมายเลข1นะครับเพราะลูกทีมของท่านก็จะเป็นเลข1ถึง6นะครับ ส่วนของท่านเขียนจินวงศ์นะครับได้หมายเลข2เพราะลูกทีมก็จะเป็น7ถึง12
เอาหมอบเลยครับหมอบเลย หมอบเลยครับ
เอาวงกลมเอาบูมเลย หนึ่งสองสาม
โอเค โอเค เอามาก่อน เชิญเชิญพี่เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน เนี่ยมาไปค่ะ